สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แม่ปลุกพวกผม ด้วยปลาสลิด นี้ไม่ใช่ปลาสลิดธรรมดา
ร้อนไหมลองจับดูก่อนนะ
แต่เป็นปลาสลิดแช่แข็ง หายแข็งแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อย
แล้วนะ
เอาปากออกจะได้ไม่อมน้ำมัน จากนั้นก็จุดไฟ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน รอจนน้ำมันร้อนได้ที่ ใส่ปลาลงไป จัดระเบียบ แล้วก็รอ หาอะไรทำ จะได้ไม่เบื่อ อย่าลืมกับปลา เดี๋ยวจะสุกด้านเดียว สุกมากเกินไปก็ไม่ดี
ไม่ ไม่ ไม่
จากนั้นก็ใส่จาน พร้อมรับทาน อร่อยมากครับ ขอบคุณพี่ริว